สวัสดีจ้ามากินตำซั่วนกันบัดนี้มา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  <coughs> มีลูกชิ้นมีซี่โครงหมูมีผักกินมื้อเด้อสิแซ่บบ่ นอนบ่หลับหิว มากินนำกัน ลูกชิ้นโกเด้ง โอ้ยมันเฮ็ดอีกแล้ว <coughs> บางอันที่มันเฮ็ดงานนำข่อย ซักผ้าเขาบ่เขียนเงินจักเที่ย พวกอยู่ตึกซีนสั่งมันหลาย ผู้ใดปากออกสิบ่สั่งบ่มีจักคน ผู้ใดปากออกก็ว่าสั่งสั่ง ครับ เมียงนอกเมียงนาก็มากินนำกันเด้อ ยามคืนเหงานอนอยู่ งกงกอยู่สับประงก ทอดซี่โครงหมูทอดใหม่ๆ มาอยู่มากินนำกันจ้ะ เผ็ด ข้อยใส่บักพริกลาวข้อยใส่หลายโพด เขาเอิ้นบักพริกกะเหรี่ยงไหม โอ้ย แซ่บอยู่จ้ะ ห้องเช่าน้อยๆนี่ล่ะ ห้องก็เช่าน้อยๆห้องน้อยๆ คิดฮอดบ้านค่ะคิดฮอด โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ คิดฮอดแม่ก็คิดฮอด มันถามข่อยนะ มีตังค์ที่ไหนซื้อกระเป๋าว่าซั่นมันว่า กระเป๋าน้องข่อยเอาให้นะ น้องคิดเบิ่งก่อน มันเฮ็ดงานก็ได้วันละ400กว่าบาท480คือเท่าใดนี่ล่ะ เงินเครื่องซักผ้ามันบ่ลงอีกมื้อหนึ่งมันก็สิได้ดอก600-700 600ข่อยคิดเบิ่งนะ แต่กี้ข่อยบ่เว้าดอกตอนมาใหม่ๆข่อยก็เห็น มันดูโพดข่อยเลยหมั่นไส้ข่อยเลยเว้า เอาหน้าบ่เยี่ยมบ่อายพุ่นเว้ย พี่น้องว่าบ่ ข่อยจะเอาหยังของคนนี่ข่อยอายอาย แต่น้องข่อยรวยก็รอข่อยก็บ่กล้าไปขอหยังเขาข่อยอาย ข่อยบ่มีข่อยก็บ่ใช้เงิน สมัยตะกี้ ข่อยทุกข์ข่อยบ่มีหยัง ว้ายเผ็ด เผ็ดน้ำตาออก มันเผ็ดแท้ ขนาดขาวๆก็เผ็ด แต่ป่านยังสิเอาพริกกัน สีแดงมาใส่อยู่ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด คันเพิ่นบ่ผิดนี่เพิ่นสิบอกข่อยอะ ไม่ได้บอกยะขนาดเพิ่นผิดไปฟังผมก่อนนะฟังผมก่อนนะข่อยไปฟังมันเฮ็ดหยัง บอกมาก็ศูนย์ของข่อยขึ้น ข่อยศูนย์แฮงข่อยจะคล้อง ข่อยบ่เคยศูนย์จักเดียว เฮ็ดงานกับคนข่อยบอกตรงๆซะ ข่อยเหลือแต่สิศูนย์นี่ล่ะ เขามาเอาพัสดุไปเขียนชื่อ ผู้ส่งพุ่นน่ะเป็นผู้รับน่ะ เพิ่นสิว่า เขาจะไปหาเห็นจั่งใดชื่อเขาอะ จักไปได้ป้ายอีหยังมาแขวนคอ ป้ายอันอปพลแหม <coughs> เฮ้ยหมู่ข่อยอยู่บ้านแขวนอยู่ มีน้องคนหนึ่งอยู่ตึกเอ สร้างอะไรล่ะสิตาย ไว้ใจบ่ได้คนเฮา รู้หน้าไม่รู้ใจ ออกมาตูนแห้ง ไปสิไปฟังมันเฮ็ดหยัง คนบ่ซื่อสัตย์ เฮ็ดนำกัน บ่ซื่อสัตย์ตัวเนาะ แต่มัน ให้ผู้อื่นเป็นแพะรับบาปหยัง <coughs> เขาบ่ได้เป็นแพะรับบาปเด้อแม่นบ่พี่น้องเขาบ่ได้จะเป็นแพะรับบาปเด้อ คนเฮา เว้ามาข้อยก็สิอยากไห้ ข้อยแฮ่งเผ็ดตำบักหุ่ง เทิงเผ็ดเทิงนี่ข้อยสิไห้อยู่จักหน่อยนี่ ทั้งเผ็ดทั้งเหลือใจเขาหลาย เอาซุมื้อเว้ย ว่าข่อยบ่มีเงินไปซื้อกระเป๋าไปซื้อกระเป๋ามาใบละ200ว่าซั่น น้องข่อยเอาให้แหม บ่แม่นมันเด้อ ออนไลน์ก็ไปจับ พี่น้องเอ้ยไปบอกให้ เว้ามาข่อยสิอยากให้พู้นนะเว้าเรื่องเขานะ ก็ศูนย์ มีแต่ศูนย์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  เว้ามาล่ะ เผ็ด ข่อยบ่ได้อยากมาเป็นข่อยบ่ได้เป็นแพะรับบาปผู้ใดเด้อ ผู้หนึ่งเป็นผู้เอาผู้หนึ่งสิมาโทษผู้หนึ่งนี่ ข่อยต้องบอก ความยุติธรรมแม่นบ่พี่น้อง เป่าบุญจิ้น มาไปเฮียนน้องข่อยนี่ข่อยยังบ่มือตีนเลี้ยวเลย เว้าก็เว้าซะ อุกอังตัวเว้ามา ไปเป็นมือตีนเลี้ยวอะไรไปมือเร็วตีนเร็วไปเฮียนพี่เฮียนน้องเขาก็สั่ง เขาหาแต่ไปดูแลจ้อยงานเป็นอิหยัง เห็นอิหยังสิไปจับเอา ขนาดน้องเห็นยกๆอยู่ไหม เครื่องซักผ้าปั่นบึ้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 นอยู่บอกมาก็ศูนย์ เงินบ่ลง เจ็บใจ ศูนย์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  ศูนย์แห้งบอกยังบอกนี่ บ่ไว้วางใจ มันไปบอกเขามามันมาใหม่ๆมันบอกเขาว่าเขาสุเป็นข่อยบ่กวาดข่อยสกปรกว่าซั่น ข่อยย่างเข้าไปในป้อมยามข่อยเหม็นข่อยจนสิฮาก เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนข่อยก็นั่งตากฝน อยู่หน้าประตูหั่น ข่อยบ่อยากเข้าไปข่อยเหม็น ศูนย์แฮง มันบอกดีได้เจ้าของแม่50 บาท40 บาทก็ลักซุมื้อเอาซุมื้อเว้ย บ่เขียนลงจากมือ น้อยๆแน่ๆ คนที่เอาของคนนี้มันต้องเอาฉลาดเอาเป็น บุ้ย แต่เงินเดือนก็หลายกว่าของข่อยมื้อหนึ่ง ค่าเครื่องซักผ้าอีก ปาไป600พุ่นเลยที่มันเอาแต่ละมื้อเพราะว่ารวมแล้วก็เงินเดือนมัน รายวันมันเอ้ยบอกมาศูนย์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 หลาย พี่น้องไปกันเลยจ้ะ ลาทุกผู้ทุกคนไปแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยด้วยจ้ะศูนย์แห้งไปก่อน